บอกอ๋อคือมันเป็นกรุงเทพสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาฮอดมาถึงแล้วจ้าแม่ฝ่ายยืนอยู่ทางหลัง
เจ้าคุณ
นี่
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ประกายดาว
มาแล้วก็ต้องจับมาลูกไป
จังเลย
สำบายดีคือ กา
สบายดีค่ะ
บ่บ่ปวดหัวตัวร้อนบ่เมียบ่เพลีย เฮ้ยขั้นแรกเลยถามลูกไปก่อน สวัสดีค่ะลูก ลูกไฟข่อยรักแม่บ้านบ่บอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบะหมี่สวัสดีค่ะคุณเกด
คนบอกว่านางเอกโมน่ารักสวยน่ารัก
แม่นหยาพากันเฮ็ดหยังก่อนนี่นางเอกพาว
มีตอนจบ
นางเอกพาวผู้ไข่วัดใหญ่ ผู้ไข่วัด
รอดค่ะพ่อตุยจ้าดีใจแห้ง จังไหนจังหมอ
ตนายเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะต้าต้าเพียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ตุ๋ยด้วยสวัสดี
เอออันนี้ผู้เพิ่นปลอดโรคปลอดภัยซุ่มบ่ติดหยังแต่สร้างว่าพี่น้อง ให้มามีติดอยู่ผู้เดียวอยู่นำกันหลายๆคนนะนายบ่ เอออันนี้ก็มาตุ่มมาโฮมกับผู้เฒ่า สวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะผมยาวมากเลยพูดอามันผู้ใดเนาะนั่งหลังคอมๆนี่เนาะบอกว่าจังไดก็เออ เฮ้ยนั่งหลังคอมนั่งหลังคอม
ฮะ
ว่านั่งว่านั่งหลังคอมยืดยาวแล้วพี่น้อง
ทางออก
ไปส่องมือก่อน
ไม่
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ คิดถึงไหม
คิดถึงที่สุดในโลกไม่ได้เจอกันตั้งนานหลายวันนะแม่
คิดถึงที่สุด นั่น อ้วนขึ้น
สั่นแล้วไปพักผ่อนไหลมาเลยอ้วนมาเลยพี่
สวัสดี บะบะบะ ผู้เพิ่นผู้เพิ่นอยู่รอดเพิ่นเป็นอื้อ
ก็แบบว่า ก็กลัวเหมือนกันนะคะ ตอนนั้น
ใช่ไหม
ตรวจจนตรวจทุกวันซื้อมาตรวจเอง
อืม
ตรวจทุกวันแต่ว่าเราก็อาจจะเป็นแล้วหายแล้ว
มันหายเอง
ใช่ค่ะ
มันเป็นแค่หวัดไข้หวัดใหญ่ไง ใช่
ตอนที่เราตรวจไม่เจออาจจะเป็น
แม่ไฟกระถามเมื่อกี้ว่ามันเอเป็นเอเศร้าเองตีละเพิ่นว่า
อาจจะเป็นแล้วหายไปแล้วอะไรประมาณนี้
ไปรักษาไปรักษาอยู่ที่พี่บุญรักษ์สองวันใช่ไหม แล้วก็เลยโทรโทรมาโทรจะบอกคุณหมอที่คุณแก้วบอกว่าเออเนี่ยรักษาแล้วนะ เอ่อผลของคุณพิทยายังเป็นลบอยู่นะคะตั้งนี้สักตาย
แล้วโบก็แบบพยายาม save ตัวเอง
เป็นลบจังไงไปเข้าโรงพยาบาล
โอ้เป็นสั่นเหรอแม่ หมอแบบหมอแบบไหนนี่
มันอาจราชานิดหน่อย
อ๋อมันราชานิดหน่อย
ชานิดหน่อย
ตลอดเลย
แมนค่ะ
ตลอดเลย
มานะคะ
นี่เด้ผู้เพิ่นนั่งหลังคอมเมื่อกี้พุ่นนี่เด้ อีหลาสิไปย่างพรมแดงติลูก ให้มามีไปน้ำเน่
เมื่อกี้เขาเล่นเรื่องอย่างก่อน
เอออันลูกข่อยให้อัน
อีสานบ้านนา
อีหลาให้เงินค่าโควิดมามีมาหนึ่งพันบาทมามีโอนไปหกสิบบาท
เนาะบัดนี้
ถ้าเราใส่ก็บอกเนาะ
หกสิบบาทข่อยโอนบนให้ลูกลูกสาวข่อยหกสิบบาท
ถ้าเราใส่ เนาะ
มันประมาณได้ว่าโอ้คือโอนหน่อยข่อยเลยโอนเป็นอันมันมันหกบาทเนาะหกบาทมันตัวใดว่าร้อยแสดงว่าโอนไปเดี๋ยวต้องต้องเบิ่งในสลิปว่าให้ป้าป้าโอนอืมตึ๊บอื
ไอ้คนเตะอ่อนเนี่ย
ขอบคุณ
ม
โอ้ยปวดเป็นคอ
นะคะที่กดไลค์กดแชร์
คนหล่อ
พี่อันเดสอะ
ให้
บ่สวยเขาว่าเขาบ่สวยเด้อพี่
ส่งกำลังแรง
อ๋อ
น้อง
โหวตให้น้องน้องยูและก็หัวหน้าพงศกรนะ
สายย่อนะคะเด็กแนวนะคะ
มันก็ยากไปเลยโอ้ยส่องสะอ่อนส่องอันเพิ่นเพิ่นอันนี้ไลฟ์เพจใช่ไหม
คะ ใช่เพจค่ะไลฟ์เพจ
ปาดคนไลฟ์เพจคนเบิ่งหลายๆข่อยกำลังข่อยกำลังอันนี้อยู่
แชร์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปมาหาลูกไผ่ข่อยก่อนแม่บ้านหาลูกไผ่ก็อยู่ก็ได้ยินข่าวว่าสิเฮ็ดบ่อกุ้งบ่อปลาบ่อนั่นบ่อนี่
สิ่งที่รอคอยน่ารักมากทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อิ๊ว
ขอบคุณคุณบุญกองนะคะ
เอ้ยพุ่นน่ะ ปาดเดี๋ยวได้อะบาร์พุ่นน่ะเออ
พี่น้องบริษัทแห่งตาอ่านอ่านกับสิบเป็น
เอาบักเตี้ยดิ
ท่านได้มาแม่
ยังไม่มาติ
หัว
นั้นหมาแท้
ดีเนาะได้ถ่ายคลิปนี่เนาะ
เออทายตัวข่อยขี่รถไฟข่อยตัวใหญ่ทายตัวอืมทายตัว
แบตหมด
ข่อยเป็นข่อยเป็นเม่นอยู่ในไลน์สดข่อยเป็นเม่นช่องไลน์สดลูกไฟข่อยลูกไฟข่อยกับบ่าน้ำข่อยดอกอ่านข้อความบ่ทันดิเนาะข้อความมันเยอะมากเลยนะที่หนูไลฟ์สดอะเมื่อคืนน่ะ
แบตแม่หมดแล้ว แม่บอกอยู่ฝากไปดูต่อที่ช่องน้องโบนะคะ
เมื่อคืนเหรอ
เออมันมีก็เอาไปเขาไปพิมพ์อยู่
แม่ว่า
มันไหลโอ๊ยตายแล้วบ่ว่ามันกูแล้วแม่มันมีบางดิเนาะต้าแพรวใช่แล้วค่ะต้าแพรวคิดถึงทุกคนค่ะ
พี่น้องเด้อท่านจันกันนี้แล้ว
อันนี้เต้าเต้ายังนอนนี่
เดี๋ยวให้มาก่อนกันยังสิทายให้เบิ่งใหม่เด้อตอนนี้
น้องเบลค่ะ
บ่าวแม่คนหลอกลวงคอย
พักพักไว้ไว้
เดี๋ยวลูกชายขอประทานมาค่ะลูกชายขอกันได้พี่น้องเด้อนะคะ
บ่าวแม็กน่ะ
โอเคนะคะ ส่วนหัวหน้าหัวหน้า
บ่ได้ดีคือมุเจ้าคือเด้อบ่าวแม็กน่ะคนหลอก
หัวหน้าไปเอาป้ายไฟอยู่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคอยจังประกอบกันใหม่นะคะในช่วงซ้อม
ฝากนะคะฝากไว้อีกสักครู่จะมาไลฟ์ให้ดูอีกใหม่นะคะ ตอนนี้รอ
มาทางผีกันผู้ใดนี่
นี่เบื้องหน้ามาเต็มเต็มหลอดนี่
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนทำอะไรมาป่าน้ำขวัญครับลูกสวัสดีค่ะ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 คอยหาเลาะเลยอันนี้คนสวยอยู่นี่น้องเซนแล้ว
อืม
คือว่าสิไปอยู่คนใจ
มันอันที่สองผมก็เป็น
แฟนๆแม่แม่
เอาหนูอันหนูไปอัน
บ่
อ่านไว้ซื่อๆค่ะ
ตีโอเป็นช่องทาง
ตอนทาง
โอ้ยซุปตาแต่เฮงใดเฮา
ไม่หยังมัน
สิดึงเพิ่นไว้ได้หาเพิ่นนี่จะเฮาเฮงใดซั่น
ไปเยี่ยมไปยามมือซื่อ
ไปใส่บ่ได้ดอกเพราะว่าอยู่นี่ใกล้บ้านเจ้าของพร้อมอยู่มาโดนแล้วผลได้ล้นใจแล้วแม่ไปใส่มาใส่บ่ได้
ติ เขาให้เหมือนไอ้แม่นี่เป็นหยังเกาะ
ๆคอนวอยค่ะ
คนรวย
เอาแต่ว่าอันมีแต่คนย่องเด้อของน้องใต้ก็ได้ของน้องแม่นน่ะคนย่องหลาย
อืมบ่ไอ้แม่นติเอื้อย อืม
มัน
คนชื่นชมหลาย
ค่ะ ค่ะ
ดีใจน้ำน้องอยู่
ค่ะ
น้องชายอีกคนหนึ่งคือน่ารักเลยนั่นน่ะ
ค่ะ
บอกฝากพี่น้องแฟนคลับตุ๊ตู่น้ำแน่
แม่นจักรพันธ์
เล่าหนาหักได้แม่นน่ะ
ค่ะ โอ้สวัสดีค่ะลูกอันนี้น้องฟ้าชุดามนค่ะ น้องเจนนี่ โอ้ยพากันสวยจ้ะลูก เห็นคนแล้วใช่ไหมคะ เห็นคนแล้ว <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะรอรอป้ายไฟค่ะพี่น้องรอป้ายไฟนะคะ
น้องแบงค์ครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพอกันไม่ได้พี่น้องเด้อ
หนูพูดว่านี่แหละ
เอ้าติ้งติ้ง
อยากทำมันผ้าอยู่เวทีใหม่เพราะว่าทำเหมือนมักง่ายมัน